จริงๆแล้วเป็นคาบวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ เป็นวันแม่เนาะจะขออนุญาตเอาภาษาจีนมาสอนคาบนี้แทนนะคะ เรื่อง母亲节母亲节วันแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนอีกรอบนึง วันนี้จะเรียนไม่นานนะคะ เรียนไม่นาน แล้วก็เดี๋ยว เวลาที่เหลือเนี่ยจะให้เด็กๆไปทำวิดีโอมาส่งภายในวันนี้เลยนะ โอเคไหมคะ มาดูก่อนนะคะ คำที่เราดูประโยคเลยนะ ประโยคที่เราเรียนไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะลูก ประโยคที่หนึ่งนะคะ มาดูประโยคที่หนึ่งเลย เด็กๆออกเสียงพร้อมกัน母亲节快乐
母
母亲节
亲节
快乐
ถ้าเด็กๆ ใคร ต้องการจด คำอ่านเป็นภาษาไทยมีไหม เดี๋ยวคุณครูจะจดคำอ่านเป็นภาษาไทยให้ถ้าใครต้องการ คำนี้母亲节快乐คือสุขสันต์วันแม่ใช่ไหมคะ ต่อไป เวลาเด็กๆออกเสียงนะลูก ให้ฟังคุณครูออกเสียงแล้วก็ออกเสียงให้ชัดในครั้งเดียว เพราะว่าถ้าครั้งแรกเด็กๆออกเสียงเพี้ยนเนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะออกเสียงเพี้ยนไปตลอดนะคะ ให้ออกเสียงให้ชัดในครั้งเดียวนะอีกรอบนึงนะคะ母亲节快乐
母亲
母亲节快乐
快乐
快乐
ไปประโยคที่สองค่ะ祝您身心幸福
祝
祝您身心
心心幸福
祝您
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 身心
幸
身心幸
心幸福
เก่งมากน้องโบออกเสียงถูกนะคะ เดี๋ยวนะ祝您身心幸福
祝您身心幸福
ต่อไปค่ะ健康长寿
健
康长寿
健康长寿
健康长寿
อันนี้ออกเสียงให้ชัดนะคุณครูเห็นวิดีโอที่เด็กๆทำนะคะ มีหลายคนก็ออกเสียงไม่ชัดนะ健康长寿ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีอายุยืนนานนะคะประโยคสุดท้าย我爱妈妈
我爱
妈妈
รักแม่นะคะ เดี๋ยวทีนี้ ที่สำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ ที่คุณครูให้เรียนที่คุณครูให้อันนี้ให้เรียนย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือว่า ยังมีหลายคนยังไม่ได้ส่งวิดีโออันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนเรียนอันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ย จะให้ไปทำวิดีโออัดวิดีโอบอกรักแม่มาให้คุณครูนะคะ ทีนี้ วิดีโอตอนที่เด็กๆอัดวิดีโอนะลูกคุณครูย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ให้ออกถ้าเกิดว่าเราอยู่ไกลจากกล้องใช่ไหมคะ ให้ออกเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าบางคนอยู่ไกลกล้องแล้วเสียงมันไม่ค่อยได้ยินนะลูกให้หนูออกเสียงดังอีกนิดนึงนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กล้องก็พูดปกติอาจจะถ้าอยู่ไกลกล้องก็พูดดังๆหน่อยนะคะ แล้ว มาทีนี้เดี๋ยวให้อ่านทีละคนนะ เดี๋ยวให้ฝึกอ่านทีละคนก่อน เอาเริ่มจากอภิชยาค่ะ
หมูชื่อเหลียไวเลอร์
ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป จู้หนิน
จู้หนิงเฉีย
เชินซิน
จู้หนิงเชินเซียน
身心幸福
เชินเซียนชิงฉู
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวคุณครูขอเขียนภาษาไทยไว้ ประโยคนี้นะคะ จู้หนิน อ๋อนออีกนอหนินจู้หนินเชินซิน 幸福祝您身心幸福เพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้อันนี้หนูยังเป็นเชินเซียนอยู่นะคะ ไม่ใช่เชินเซียนนะลูกต้องเป็นเชินซินจู้หนินเชินซิน幸福ตรงนี้
จู้หนิงเชินชิงฉู
幸福
ชิงฉู
祝您身心幸福
จู้หนิงเชินชินเชียนฝู
โอเค ต่อไป ประโยคถัดไปค่ะ มาตรงนี้ต่อไปคืออะไรลูก
ไปแล้วนะ
เช่นอะไรคะ
เมี่ยงคำ
เจี้ยนคางฉางชู่
สารชื่อ
เดี๋ยวนะ ประโยคนี้นะคะ เจี้ยนคาง เจี้ยนคางก็คือแข็งแรงฉางชู่ เจี้ยนคางฉางชู่
ชื่อ
อ่ะ
健康长寿。
โอเคค่ะเจี้ยนคางฉางโช ประโยคสุดท้าย我อะไรลูก
我阿妈
我爱
我爱妈妈
โอเค我爱妈妈เก่งมากค่ะ ต่อไปพิชยากรค่ะ พิชยากร
母
ประโยคที่หนึ่งเลยลูก母亲节快乐
母亲节快乐
ต่อไป
祝您
祝您
幸福，祝您
身心
幸福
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 祝您身心幸福
祝您身心幸福
โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
健康长寿，我爱妈妈。
เรียบร้อย ต่อไปวรางรัตน์ค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
母亲节快乐祝您身心幸福
ผู้หนินสองหนิน
祝您身心幸福
โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไป
健康长寿我爱妈妈
อ้าวยอดเยี่ยมเลยค่ะอันนี้พูดชัดนะคะ เกือบครบ 100%แล้ว ต่อไปค่ะ เด็กชายเฟิร์สค่ะ อ่านเลยลูก
母亲节快乐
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 ต่อไป
祝享是幸福
祝您
祝您
身心幸福
身心幸福
ต่อไปค่ะ
健康长寿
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 โอเค ต่อไป
我爱妈妈。
อ้าว我爱妈妈นิชนันค่ะ นิชนันนิชนันอ่านเลยลูก เปิดไมค์ค่ะ母亲节快乐
母亲节快乐
ได้ ต่อไป祝您身心幸福
祝您身心幸福
幸福
幸福。
健康长寿
健康长寿
อ่ะ健康
健康
长寿
长寿
ต่อไปสุดท้าย我爱妈妈
我爱妈妈
โอเคค่ะปณวิทย์ค่ะปณวิทย์ ปณวิทย์เอาเลยค่ะลูก
母亲节快乐
หมู่เสียงสาม母亲节快乐
母亲节快乐
ต่อไป
祝您身心幸福
身心幸福ต่อไปค่ะ
健康长寿
คำแรกเสียงสี่เจี้ยนคาง
健康长寿
长寿
长寿
健康长寿โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ
我爱妈妈。
เก่งมากต่อไปข้าวปุ้นค่ะ
母亲节快乐，祝您身心幸福，
เก่งมาก
健康长寿。
โอเคค่ะ
我爱妈妈。
ยอดเยี่ยมเลยค่ะคุณครูดูวิดีโอหนูส่งวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ
ส่งแล้วค่ะ
คุณครูดูวิดีโอของข้าวปุ้นข้าวปุ้นออกเสียงชัดที่สุดเลยนะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะต่อไป เดี๋ยวนะคะคนถัดไปใครเอ่ยมหาเทพค่ะ ไม่ต้องยิ้มถึงคิวเราแล้วเปิดไมค์ค่ะ
母亲节快乐
เก่งมากค่ะต่อไป
祝您身心幸福。
真心
祝您身心幸福。
โอเคต่อไปค่ะ
健康长寿。
长寿
长寿。
ออกเสียงชื่อโซ่
寿。
ฉางโซ่
长寿。
ต่อไป
我爱妈妈。
เก่งมากค่ะมหาเทพ คนถัดไปค่ะ ภัทรกรค่ะภัทรกรเปิดไมค์ค่ะ อันนี้母亲节快乐
母亲节快乐。
พูดดังๆหน่อยนะไมค์หนูไม่ค่อยได้ยินนะคะต่อไป จู้หนิน อันนี้จู้หนินอะไรต่อลูก อันนี้อ่าน ถ้างั้นอ่านตามคุณครูก่อนนะจู้หนินเชินซินซิ่งฝู
祝你身心幸福。
จู้หนินเชินซินซิ่งฝู
祝你身心幸福。
คนที่อ่านไปแล้วนะคะ ก็สามารถอ่านตามได้ อ่านตามรอได้นะคะ ต่อไปเจี้ยนคางฉางชู่
现在
สุดท้าย我爱妈妈ดังๆหน่อยลูกไม่ได้ยิน我爱妈妈
我爱
อีกรอบนึง我爱妈妈
我爱妈妈。
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ วรการค่ะ เอาเลยลูกประโยคที่หนึ่งค่ะ
我亲节快乐。
สระอู เสียงคำแรกออกเสียงสระอูหมู่ชินเจี๋ยควายเลิก
母亲节快乐。
เก่งมากค่ะ ต่อไป
祝您身心幸福。
เชิญซิน อันนี้ซิน
心
เชิญซินซิ่งฝู
身心幸福。
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
健康长寿。
โอเค สุดท้าย
我爱妈妈。
เก่งมาก ตอนที่อัดวิดีโอเอาให้เสียงชัดๆแบบนี้นะคะ ต่อไปทิติพรค่ะ
母亲节快乐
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 ต่อไป
祝您
祝
祝您身体幸福
幸福
幸福
祝您身心幸福
祝您身体幸福
อันนี้เสียง F 幸福
幸福
โอเค ต่อไปค่ะ
เจียงช่างฉางชู่
เจี้ยนคาง
เจียงชางฉางชู่
อันนี้ออกเสียงคอควายเจี้ยนคางฉางโซ่
เจียงคางฉางชู่
ต้องฝึกพูดบ่อยๆนะคะ ฝึกออกเสียงต่อไปค่ะสุดท้าย
我爱妈妈。
โอเค ต่อไป ธิติพรได้แล้ว เหลือภูมิพัฒน์ค่ะ อ่านเลยลูก
母亲节快乐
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 ต่อไป
祝您
祝您
祝您心想幸福
身心
身心幸福
祝您身心幸福
祝您身心幸福
ต่อไป健康长寿
健康长寿
ประโยคนี้ออกเสียงชัดมากสุดท้ายค่ะ
我爱妈妈
โอเคศิรพัฒน์สอนค่ะ
母亲节快乐
หมู่อันนี้เสียงออกเสียงหมู่
母亲节快乐
亲节快乐母亲节快乐
母亲节快乐
โอเคต่อไป
祝您事项幸福
祝您
祝您
身心
身心幸福
祝您身心幸福
祝您事情幸福
祝ลูกออกเสียงสี่祝您
祝您
身心幸福
身心幸福
โอเคต่อไปค่ะเจี้ยนคางฉางโซ่
健康长寿我爱妈妈
โอเคยอดเยี่ยมค่ะทีนี้เดี๋ยวให้เวลาตอนนี้เดี๋ยวคุณครูต่ออีกแป๊บนึงให้เด็กๆให้เวลาฝึกซ้อมอีกรอบนึงนะคะเปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะฝึกซ้อมอ่านไปพร้อมกันนะ
เชียวค่ะ ค่ะ
เอาเหลือพิมพ์ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ เหลือพิมพ์ใช่ไหมปัญญาพรยังไม่เข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
พิมพ์ใช่ไหมเอาเลยค่ะ
母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿，我爱妈妈。
อ่าน เดี๋ยวประโยคที่สองอีกรอบนึงนะจู้หนินเซินซินซิ่งฝู
祝您身心幸福，
ซิ่งฝู
幸福。
ไม่ใช่เซี่ยงนะลูกซิ่งฝูโอเค ต่อไปประโยคที่สามเจี้ยนคางฉางโซ่
幸福。健康长寿。
โอเคค่ะเก่งมาก ทีนี้ให้เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ母亲节快乐
母亲节快乐
祝您身心幸福
祝你身心幸福
健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
我爱妈妈。
ทีนี้เอาอีกรอบนึงรอบสุดท้าย เอาสี่ประโยคพร้อมกันเลยนะ
เสียง
母亲节快乐
母亲节快乐
祝您身心幸福
祝你身心幸福
健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
妈妈。
爱妈妈。
อ้าวเก่งมาก เดี๋ยวคุณครูให้เวลาเด็กๆฝึกซ้อม ให้เวลาเด็กๆฝึกซ้อม10 นาทีทันไหมคะ5 นาที5 นาที เอา5 นาทีได้ไหม
ได้ได้
5 นาทีนะ เสร็จแล้ว
乐祝您身心幸福健康长寿我爱妈妈。
เก่งมาก ออกเสียงชัดเจนทุกคำนะคะ ออกเสียงเสียงวรรณยุกต์ชัดเจนถูกต้องทุกคำค่ะ เก่งมากค่ะน้องโบออกจากห้องได้เลยค่ะ ตอนถ่ายวิดีโอให้ได้แบบนี้นะ โอเค ไปค่ะ